สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ทำการซื้อนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาหนึ่งตัวนะครับ ยี่ห้อ TOMA นะครับ ก็เป็นเครื่องฉีดน้ำขนาดเล็กนะครับ พอดีผมจะเอามาใช้ที่ร้านนะครับ ในการล้าง เครื่องลูกค้านะครับ ก็เลยมีการสั่งมานะครับ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บวกๆนะครับ โดยประมาณนะครับ ผ่านแอปส้มมานะครับ เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา inbox กันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ เรื่องของสเปคผมอาจจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะอาจจะมีหลายๆช่องนะครับ มีการรีวิวไปแล้ว แต่เราจะมาดูว่าทำไมนะครับ ผมถึงเลือกเครื่อง ฉีดน้ำแบบนี้มา อย่างแรกที่ให้มานะครับ มีสายฉีดนะครับ มีในส่วนของตัวสาย ดูดน้ำนะครับ แล้วก็ ตัวหัวพ่นโฟมนะครับ มาครบเลยอุปกรณ์ นะครับ ตัวหัวต่อก๊อกน้ำก็มีมาให้นะฮะสำหรับ ผู้ที่ใส่ ก๊อกน้ำโดยตรงนะครับ แล้วก็จะมีหัวทางน้ำเข้านะครับ เป็น copper สวมเร็ว แล้วก็กรอง ครับ ปืน นะครับ เป็นหัวแบบหัวสั้นนะนะครับ ก็ โอเคนะ ในส่วนของคุณภาพนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตัวเครื่องนะครับ เนาะ ก็ดูดีพอสมควรเลยครับในการดีไซน์รูปแบบนะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับ ในการเลือกซื้อตัวนี้คือเขามีตัวปรับ pressure นะครับ มีตัวปรับแรงดันนะครับ อ่าประมาณนี้สิ่งที่ชอบ ส่วนที่ สเปคนะครับที่เขาแจ้งมานะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะนะครับ สี่ร้อย บาร์ไม่มีทางถึงอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องปกตินะนะครับอ่ะโอเค เราจะไม่พูดถึงแต่ผมชอบในส่วนของการปรับแรงดันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองประกอบนะครับ แล้วก็ไปลอง test กันซิว่ามันจะเหมาะกับผม หรืองานของผมหรือไม่นะครับ เราก็จะได้รู้กันนะฮะ คือปกติแล้วเนี่ยงานซ่อมของผมเนี่ยเครื่องลูกค้าครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีในส่วนของพวกคราบน้ำมัน อย่างพวกเลื่อยเครื่องเนี่ยเขาจะมีทั้งคราบน้ำมันแล้วก็เศษไม้เนาะผสมปนเปทีเนี้ยครับ โดยปกติผมจะใช้วิธีการลมเป่าหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าลมเป่าไม่ออกเราจะใช้วิธีการ ใช้น้ำมันล้างนะครับ ทีเนี้ยครับมันเป็นต้นทุนที่ สูญเปล่านะครับ แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ช้า นะฮะก็เลยตัดสินใจในส่วนของการสั่งนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมาทีนี้นะครับการที่เราจะเลือกใช้นะครับส่วนตัวนะเมื่อก่อนผมเคยทำ เกี่ยวกับบริษัทที่เป็น cleaning นะครับเราจะรู้อยู่แล้วครับว่า ตัวพวกเครื่อง High Pressure ต่างๆเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรเหมาะกับงานแบบไหนนะครับสเปคและแรงดัน ที่ให้มามันจริงหรือไม่อันเนี้ย คงจะเถียงผมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้สิ่งที่ผมเลือกมานะครับมันมีเรื่องของราคา แล้วก็สิ่งที่ชอบคือการปรับแรงดันนะครับการปรับแรงดันนั้นเนี่ย มีผลอย่างไร เราจะไม่ คืองานบางงานนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แรงดันที่สูงมากนักนะครับอ่าเพียงแค่ล้างทำความสะอาดนะครับหรือการที่เรา ปรับ pressure ไม่ได้ปรับแรงดันไม่ได้เนี่ย ถ้า หัวเราเนี่ยไปปรับแล้วมีปัญหาเนี่ย นะครับอาจจะส่งผลต่อสีรถเวลาเราล้างรถนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่มีจะเกิดความเสียหายจากแรงดันได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะโอเคเรามาลองดูนะครับตัวนี้จะเป็นเนี่ยครับลักษณะงานของผมจะเป็นแบบนี้นะครับบางอย่างเนี่ยมันอยู่ในซอกในมุมเนี่ยผม ใช้งานอ่า เป็นเครื่อง High Pressure บางอย่างก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง แรงเสมอไปนะครับเนาะ ประมาณนี้อ่ะโอเคผมพอใจนะในส่วนของ pressure ที่ให้มานะครับอาจจะไม่ได้แรงมากมาย นะครับถ้าเรากลับมาดูนะครับในส่วนของ ตัวเกจแรงดันนะครับทุกคนจะเห็นว่า มันจะมีตัวเลขยันสี่ร้อยเนาะเป็นขีดแดงนะครับ แต่จริงๆผมจะบอกตรงนี้เลยว่ายังไงมันก็ไม่ถึงนะครับและเกจมันก็ไม่ได้อ่าเป็นค่ามาตรฐานเนาะนะครับอ่ะเราจะพามาดูวิธีการปรับแรงดัน นะครับเนี่ยครับผมชอบตรงนี้เราสามารถใช้แรงดันเบาได้ อันนี้เรารีวิว ตามจริงนะครับเนาะ เบาแรงดันได้เพิ่มแรงดันได้ไอ้ตรงเนี้ยครับมันทำให้ เราเกิดความสะดวกในการใช้งาน ค่อนข้างสูงนะครับอืมส่วนตัวเลขในเกจอะทุกคนไม่ต้องไปมองหรอกนะจริงๆตัวเนี้ยครับผมคาดว่าไม่น่าเกินร้อยไม่น่าเกินร้อยบาร์แน่นอนนะครับหรืออาจจะบวกลบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่ ชอบเนี่ยคือมันตรงงานของเรานะครับสามารถปรับ pressure ได้เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ท่านใดชอบไปตำกันได้นะครับผมในราคา หนึ่งสามบวกบวกหน่อยๆนะครับถือว่าคุ้มครับในการใช้งานแต่เรื่องอายุการใช้งานเดี๋ยวเราจะลองกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ณวันนี้โอเคพอใจในคุณภาพครับ แล้วก็ รูปทรงสวยอย่าลืมไปกดตะกร้านะครับถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมปักไว้ให้ขอบคุณครับ